โอเค วันนี้บอมมานำเสนอนะครับ รถ สี่ ประตูยกสูงนะครับ พร้อมแต่งเป็นรุ่น REVO Mid นะครับ ออโต้ยกสูงนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท คันนี้นะครับ พร้อมส่งมอบอยู่ หนึ่ง คันพอดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่รอตัว Travo ตัวใหม่เนาะแล้วไม่ชอบดีไซน์นะครับของรุ่นใหม่ของ Toyota นะอาจจะเคยเห็นภาพหลุดออกมาแล้วบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ชอบเลยนะครับ ทีนี้ ก็ยังจะมีลูกค้าบางท่านนะครับ ที่ยังสนใจตัว จี อาร์ Sport เกรดปัจจุบันอยู่นะครับ คันนี้บอมก็เอาตัว Mid Auto นะครับมาแต่งแบบตัว จี อาร์ Sport นะครับ คันนี้แปลงหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหน้า Toyota จี อาร์ Sport ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ ในส่วนของชายกันชนด้านล่างนะครับ ผมใส่ในส่วนของแผ่นเหล็กกันกระแทกนะครับ พร้อมกับปุกลากจูงสองจุดแบบนี้นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ดีไซน์เบ้าไฟตัดหมอกดีไซน์ซุ้มล้อนะครับ ผมก็อัปเกรดให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำสีเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ รับกับตัวรถเลยนะครับ ล้อนะครับอัปเกรดให้ใหม่นะครับ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับลาย จี อาร์ Sport พร้อมกับยาง Lada นะครับ พร้อมลุยทุกพื้นที่เลยนะครับคันนี้อ่าเป็น Offset ลบสี่สิบสี่ตรงรุ่นเลยนะครับสังเกตว่าติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับ จะพอดีกับซุ้มล้อเลยนะครับ ไม่หุบไม่ล้นแบบนี้เลย อ่าสวยๆแบบนี้เลย มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างผม wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นลาย Hilux Rugged X นะครับ ลายภูเขาด้วยนะครับ แล้วก็ ติดมาในข้างเหล็กให้ใหม่นะครับ เป็นทรงกระบอก จี อาร์ แบบนี้เลย เผื่อใครชอบนะครับ ดีไซน์ อ่า จี อาร์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็มีคันนี้นะครับนำเสนอแต่งให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งมอบเลย ติด roll bar เหล็กทรงปืนให้ด้วยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ติด ตั้งนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย ใครชอบดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็ทักมาที่ช่องทางเซลบอมบายพาสนะครับ โอเคนะครับ wrap สติกเกอร์นะครับ ให้ใหม่นะครับจาก Prerunner นะครับ เป็นลาย Hilux Rugged X นะครับ เป็นลายภูเขาแบบนี้เลยข้างหลัง เปลี่ยนกันชนหลังเหล็กให้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นของไลโน่นะครับ มีไฟถอยมีปุกลากจูงนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ เก็บอักษรนะครับ รอบตัวรถเป็นสีดำเงานะครับ คุมโทนหล่อๆแบบนี้เลย อ่าติดแผ่นเพจ จี อาร์ ข้างหลัง ครับคันนี้แต่งสวยมากๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ย้ำอีกรอบ ย้ำอีกรอบนะครับ ก็ทักมาที่ช่องทางเซลบอมบายพาสนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ ทักมาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็รีบทักเข้ามาเลยนะครับ บอมแต่งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย โอเคนะครับ ถ้าชอบนะครับ ชอบดีไซน์แบบนี้นะ แต่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะครับ เหลือคันสุดท้ายแล้ว โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรบอมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องบอมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ